Smart Sleep Service บริการนอนหลับอัจฉริยะในโรงแรมยุคใหม่ ในยุคที่ผู้คนให้ความสำคัญกับคุณภาพการนอนมากขึ้น โรงแรมจึงสามารถยกระดับประสบการณ์ลูกค้าด้วยการใช้เทคโนโลยี AI และ IoT เพื่อช่วยปรับสภาพแวดล้อมของห้องนอนให้เหมาะสมกับการนอนเฉพาะบุคคล AI จึงวิเคราะห์ข้อมูล เช่น อุณหภูมิร่างกาย คลื่นสมอง เสียงการหายใจ หรือแม้แต่การเคลื่อนไหวระหว่างนอน แล้วปรับแสง สี กลิ่น อุณหภูมิ และเสียงในห้องนอนให้อัตโนมัติ เพื่อให้การนอนหลับมีประสิทธิภาพมากที่สุด นอกจากนี้ หากลูกค้าเคยเข้าพักแล้ว ระบบยังสามารถจดจำรูปแบบการนอนของลูกค้าแต่ละคน และนำมาใช้ปรับการตั้งค่าห้องนอนแบบส่วนตัวในครั้งต่อไปได้อีกด้วย บริการนี้ไม่เพียงแต่ช่วยลูกค้าพักผ่อนได้ดีขึ้น แต่ยังสร้างจุดแข็งด้านสุขภาพและความแตกต่างให้กับโรงแรม เหมาะกับยุค Wellness Tourism ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในประเทศไทย คุณเคยพักโรงแรมแล้วนอนไม่หลับไหม เสียงรบกวน ห้องร้อน หรือแสงจ้าเกินไป ในยุคนี้แค่เตียงนุ่มอาจไม่พอสำหรับการพักผ่อนที่แท้จริง ขอแนะนำ Smart Sleep Service นวัตกรรมใหม่ของโรงแรมที่ช่วยให้คุณนอนหลับลึกได้จริง ด้วยพลังของ AI และเทคโนโลยีอัจฉริยะ ระบบจะวิเคราะห์ข้อมูลการนอนของคุณผ่าน Smart Bed หรือ Smart Band แล้วปรับแสงไฟ อุณหภูมิ เสียง และกลิ่นให้เข้ากับจังหวะร่างกายของคุณอัตโนมัติ นี่ไม่ใช่แค่ห้องนอนธรรมดา แต่คือประสบการณ์การพักผ่อนแบบเฉพาะตัว ระบบยังสามารถจำความชอบของคุณ และนำมาใช้ครั้งต่อไป สร้างความภักดีและความประทับใจในระยะยาว เพราะการพักผ่อนที่ดีคือจุดเริ่มต้นของทุกวันดีๆ Smart Sleep นวัตกรรมเพื่อการนอนที่เข้าใจคุณ